ดีก็เก็บเต้นเก็บหยังซอยสักวันน่ะนะ
โจอุทัยวัสดุก่อสร้างครับ ไอ้นายกเจรเมียด้วยนะ
เออแม่
เนี่ยนายกหลัก เอาละครับนิ่งแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก เรือพระเรือเจ้าเจอกับเรือเจ้าแม่ครับ พรพระวิมลปล่อยออกมาอีกแล้วหนึ่งเที่ยวครับท่านผู้ชมดูสิว่าเที่ยวนี้ใครหมู่ใครจ่าใครผู้ว่าใครอำเภอพายกันมาสิบห้าใบพายยังเบียดยังเสียดเอียดอาตามขอตามแกะจ้าละวันครับ สิงสารสัตว์ในน้ำไม่ว่าจะเป็นปลาไม่ว่าจะเป็นกุ้งหนีไปหมดกบเข้ารูหนูเข้าป่าพญานาคไปอยู่กลักไม้ขีดไฟโน่น
เอาละครับจะไปอยู่ที่ไหนหนีไม่รอดนะครับเจ้าแม่คำไหลในร่องน้ำแดงฝั่งไหนเลยครับเจอพรพระวิมลร่องน้ำน้ำเงินขับเกี่ยวคู่ขี้สูสีกันเข้ามาหัวยังเสมอหัวท้ายเสมอท้ายยังไม่มีใครยอมใครพรพระวิมลแรงขึ้นมาพรพระวิมลแรงขึ้นมาร่องน้ำน้ำเงินเจ้าแม่คำไหลก็ติดไม่ยอมรถลาวาสองไม่ยอมนี้อยู่ห่างๆนี่นะเว้ย
เอาละครับไม้ต้นเดียวไม่เป็นป่าพนาสูงหนึ่งยาชนไม่เป็นห่วงละหารได้คนหนึ่งคนถึงจะเก่งยิ่งกว่าใครนี่อาจสร้างเมืองใหญ่ได้ลำพังว่าแล้วผ่านหน้าผ่านตาท่านผู้ชมที่มาเยอะแยะกือเกิดวันนี้ยังผู้ขี้สูสีเจอใครไม่เจอมาเจอพอไปมนเจ้าแม่คำไหลเข้าให้เอาละครับหัวเสมอเสมอเสมอกันมา
เอาละแบบนี้มันก็ได้เสียสิครับท่านผู้ชมดูดีๆครับจับตาดูดีๆทั้งคู่ทั้งคู่ได้เหลื่อมนิดหนึ่งพรพระวิมลพรวิมลใส่เสื้อสีโอรสเหลื่อมขึ้นมานิดหน่อยเหลื่อมนิดหน่อยคือเหลื่อมนิดหน่อยเจ้าแม่คำไหลจากกันทลมจากกันทลมก็ติดขึ้นขึ้นมาก็ติดขึ้นมามาเรื่อยๆ
เอาละครับอย่าอ่อนแล้วหอยลอยแรงก็แล้วกันเจ้าแม่คำไหลตอนนี้ไล่ทีขี่ม้าไล่เริ่มขอนไปดึงยาวสาวแล้วก็มาพอพระพิมลเริ่มดึงยาวดึงยาวแล้วก็เคาะหนีเคาะหนีเคาะหนีพายลอยหน้าลอยตาแล้วก็ลดใบพายท้ายมวนบุหรี่สูบสายโยนละส่งจูบจุบจูบ
บาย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 
ไปต่อ ไม่รอแล้วนะรวด
ครับ เอาละครับต้องตัดสินด้วย กรรมการป๊อกนะครับ
อัน พ่อใดแน่บ่น้ำนะหัวหนอ น้ำอุ่นน่ะนะ ลงเอาอยู่บ้านน้องบัวบ่บ่อยู่ไหน ผมบ่ได้เสียบครับเขาบ่เป็นหยังครับ ผมถาล่อครับตอบอยู่นะ โอ้ครับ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 
เอาละ